วันนี้นะคะพี่ม่อนจะพากิ๊กเนี่ยมารู้จักกับรถ Toyota Alphard 2.5 ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นปีล่าสุด
ของเรามีรถพร้อมส่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test drive ดูแล้ววันนี้มี guest พิเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตามมาชมดูว่า guest พิเศษคนนั้นคือใครบอกได้เลยว่ากูรูระดับแนวหน้าของประเทศเลยครับผม
ลองนะฮะนั่งกันเยอะๆอย่างนี้ลองเล่นดู ก็มีย้วย บ้างเล็กน้อย
โดนเบาะกระชากวิญญาณนะพี่ครับ
ดูว่าหนูนั่งตั้ง
แอบเบอร์นิดนึงแอบเบอร์นิดนึง แฟนแมนยูเบคแฮมราคาพิเศษเลยครับเลข7นะครับติดต่อมอนโชคดีทะเบียนได้เลยครับ
โชคดีทะเบียน เลขที่ใช่กับป้ายที่ชอบ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณก็อยู่กับกิ๊กนะคะพี่ฟังแล้วก็พี่ม่อนนะคะ ที่โชคดีทะเบียนค่ะ วันนี้นะคะพี่ม่อนจะพากิ๊กเนี่ยไปรู้จักกับรถ Toyota Alphard 2.5 ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นปีล่าสุดใช่ไหมคะพี่ม่อน
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของ OSK เรานะครับ ก็ของเรามีรถพร้อมส่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test drive ดู แล้ววันนี้มี guest พิเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตามมาชมดูว่า guest พิเศษคนนั้นคือใครบอกได้เลยว่ากูรูระดับแนวหน้าของประเทศเลยครับผม
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่ามี option ดีๆอะไรกันบ้างค่ะ
ดีครับ ตามมาครับ
วันนี้นะครับก็ถือว่ามาเป็นแขกรับเชิญนะฮะของโชคดีทะเบียนนะครับ เรียกว่าถูกล็อกคอมารีวิวนะฮะ กับรถคันนี้ครับ Toyota Alphard นะครับตัวใหม่ล่าสุดครับ 2.5Z นะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆไฮบริดไม่ต้องมายุ่งนะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองรีวิวดูแล้วก็คุยกันไปว่าตัวรถเนี่ยของทาง OSK เนี่ยออปชั่นประมาณไหนบ้าง แล้วก็วันนี้มีพริตตี้สาวสวยแล้วก็คุณม่อนโชคดีทะเบียนมานั่งด้วยนะครับโอเค พร้อมหรือยังเราสาว
พร้อมแล้วค่ะ แล้วก็
ไปกันเลย
ตื่นเต้นมากด้วยเพราะว่า
นี่ครั้งแรกเลยปะครับ
เหมือนครั้งแรกที่ขึ้น นั่ง Alphard ตัวใหม่ค่ะ
ครับไม่ต้องเกรงนะฮะ
สุด
ปกตินั่งเล็กซัสครับผม
ปกตินั่งหรูอันนี้
ปกตินั่งเล็กซัส
ปกติรถเมล์ค่ะ
โอเค
ที่กิ๊กนั่งนี่คือแบบกว้างมากค่ะคือแบบยกขึ้นมาได้เลย
ใช่ เดี๋ยวถ้าเกิดระหว่างรถติดเดี๋ยวพิตตี้เราจะโยคะไประหว่างทางกับพิลาทิส
โอเค ตอนนี้เรากำลังเคลื่อนตัวแล้วนะฮะ
โอเคค่ะวันนี้จะพาไปซิ่งไหนคะพี่ลิง
ก็สักรอบหนึ่งแถวๆนี้เราเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปต่อกันแถวๆย่านเอกมัยแล้วกัน
เอกมัยตอนเย็นเลยได้ไหม
โอเคมา ตอนนี้นะครับก็มาเรากำลังเคลื่อนตัวแล้วนะครับกับ New Alphard 2.5 Z นะครับ ตอนนี้นั่งแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้เหรอคะรู้สึกว่าแบบรถมีความแบบนุ่มมากเงียบมาก
กิ๊กอยากทราบว่ารุ่นเนี้ยค่ะแรงม้าประมาณเท่าไหร่คะ
2.5 เบนซินล้วนนะครับ สเปคก็คือเมื่อกี้เพิ่งท่องมาประมาณ 183 แรงม้าครับ แรงบิดก็ประมาณราวๆ230กว่านิวตันเมตร
อย่าง Alphard เนี่ยมันเป็นรถบ้านใช่ไหมคะแล้วมันจะประหยัดกว่ารุ่นเก่าไหมเรื่องแบบน้ำมันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ลิง
ใช่ครับ จริง ๆ รุ่นนี้เขาเคลมไว้อยู่ประมาณ 17 โลลิตร
17
17 โลลิตร ตัวออปชันคันนี้เท่าที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกว่ามาครบเลยนะครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลหมดเลย แล้วก็ตัวจอกลางนี่เป็น touch screen แล้วก็เป็นระบบปฏิบัติการใหม่ของ Toyota ด้วย
เอาตรงจอกลางเนี่ยข้างหลังอะ
ยังมองเห็นเลยใช
นั่งสุดยังมองเห็นเลยนะสามารถ
่
ใหญ่เลยใช่ไหม
แบบว่าเปิดได้ใหญ่มากค่ะ
เนี่ยลองหมุนตรงแอร์นี่สิรู้สึกไงเนี่ยแหละก็เป็น dial ที่ control ตัวอุณหภูมิแอร์นะ
อืม
อืม
รู้สึกดีใช่ไหม
รู้สึกว่ามันใช้งานได้สะดวกมากขึ้นกว่าตัวเดิมใช่
นะ หมุน ตัวนี้มันยกยอดมาจากของ Lexus เลยนะ
Lexus เลย
แบบเดียวกับ Lexus เลยใช่เนี่ยหน้าจอแบบนี้มันจะเหมือนกันเป๊ะเลยกับตัว LM ซึ่งแพงกว่านี้เยอะ LM นี่ล่อไป7 ล้านอ่ะ
7 ล้าน
ใช่แต่นี้ได้มาเลย
7ล้านนี่คือราคาแบบว่าซื้อรถแบบสปอร์ตได้เลย
ใช่ ใช่ครับแต่ซื้ออย่างนี้คุ้มกว่าเชื่อพี่สนุกกันทั้งครอบครัว
ตัวนี้เปิดเริ่มต้นอยู่ประมาณเท่าไหร่
4 ล้านเท่าไหร่นะครับคุณม่อน
4,590,000นะครับ
ราคาดีมาก
ใช่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นคือมีชุดแต่ง Modellista มาจากญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นมียังไงเรามีอย่างนั้นเลยยกมาทั้งคันเพิ่มอีกแค่ 100,000 บาทเท่านั้นเองก็คือ 4,690,000นะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจรถเราพร้อมส่งอยู่แล้วนะครับในส่วนของ option ต่างๆนี่ต้องเป็นเช็คคันต่อคันแต่นี่คือ full สุดๆนะครับรวมถึงในส่วนของ
ค่ะ
warranty 2 ปี 40,000 โลนะครับแล้วก็บริการหลังการขายฟิล์มพรมอะไรอย่างเงี้ยเราลองมาคุยกันดูได้ condition ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามาลองคุยกันดูนะครับของเรา OSK เลียบด่วนนะครับสู้ราคาอยู่แล้ว
ถ้าสมมติว่ากิ๊กไม่มีเวลาที่จะมารับรถแล้วถ้าจะให้ส่งรถไปที่บ้านนี่มีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ได้เลยครับเราบริการส่งทั่วไทยอยู่แล้วด้วยรถ slide on นะครับแล้วก็รถ slide on ของเราเนี่ยก็มีประกันให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงระหว่างช่วงการขนส่งระหว่างการเดินทางนะครับจะอยู่เหนือใต้ออกตกเราส่งให้หมดนะครับเพียงขอแค่ท่านโทรมานะครับ
ค่ะ
ก็คือทั้ง option ทั้งบริการทั้งการดูแลทั้งทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถก็คือครบครันมากๆ
ใช่เพราะตัวผมเองเป็นผู้จัดการmarketing อยู่ที่ OSK อยู่แล้วนะครับของเราเปิดมาเกือบ10
ค่ะ
ปีแล้วนะครับแล้วก็ช่องบริการเกือบ20 ช่องนะครับยังไงลองแวะมาชมกันดูแล้วก็มีสาขาที่ราชพฤกษ์อีกที่หนึ่งนะครับ
อืมก็สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลย
ใช่วันนี้ยินดีเป็นเกียรติมากนะครับกูรูแห่งรถซิ่งมาลอง test drive รถ MPV แบบ cool ๆบ้างนะครับรถครอบครัวนะครับ
โอ้โหอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวจะรอดูพี่ลิงซิ่งว่าจะประมาณไหน
ใช่ ท่านใดที่ขับซุปเปอร์คาร์แล้วหนวกหูอะไรอย่างเงี้ยขับรถสปอร์ตแล้วมันเล็กเกินไปอยากมีบ้านไว้กับรถก็เอาผ่านครับชั่วโมงนี้ถ้าคุณขับซุปเปอร์คาร์ขับได้พิตตี้คนเดียวครับแต่ถ้าคุณขับรถตู้ตีเป็น10 ครับ
ได้อีก 5-6 คน
เอางี้ดีกว่าตอนนี้รู้สึกยังไงครับข้างหลังนั่งแล้วรู้สึกไงนั่งแล้วรู้สึกโคลงเคลงไหมรู้สึกกระแทกกระทันไหม
ขอเป็น10นะคะ
เท่าที่ผมนั่งแล้วก็ใช้ตัว 30 แล้ววันนี้ 40 เนี่ย
อ่าฮะ
ผมว่าเก็บเสียงได้ดีขึ้นช่วงล่างหนึบขึ้นการเปลี่ยนเลนทำได้ดีกว่าตัวเดิมเยอะนะครับไม่โคลง นะครับน้องของน้องๆเป็นยังไงบ้างเคยนั่งรถตู้ไหมปกติใช้รถอะไรกันอยู่
เดี๋ยวเราลองขึ้นทางด่วนดูดีกว่า
เคยค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ารุ่นเนี้ย พอมานั่งอ่ะรู้สึกว่าเครื่องยนต์อะไรคือเงียบมากช่วงล่างแน่นอย่างที่พี่ม่อนบอกเมื่อกี้
ใช่
เวลานั่งมันก็ไม่โคลงเคลงอะไรเลย คือสบายมาก แล้วก็จะบอกว่าเบาะเนี่ยคือเหมือนมีแบบอุ่นแล้วก็แบบเย็นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีเบาะเย็นด้วย
ได้ แต่ตอนนี้ผมเนี่ยผมมี feel เหมือนแบบไม่ได้อยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่เมืองไทยนะมี feel เหมือนอยู่มาเก๊าฮ่องกงเนี่ยเห็นหน้าพี่ลิงแล้วเหมือนอารมณ์เหมือนแบบ
โอ้โห
รถลิมูซีนอะรถลิมูซีนบ่อนมารับอะไรเงี้ย
โอ้โห
ได้ feel แล้วรถมันเงียบแบบเงียบกว่าจริงๆนะคือเก็บ
เงียบจริง
เงียบจริงเงียบจริงอันนี้ confirm ค่ะอันนี้ confirm ว่าเงียบจริงแล้ว
เสียง ในห้องโดยสาร ได้ดีมาก คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ลองทางยาวต้องบอกอย่างนี้ก่อนปกติจะเห็นคุณลิง test แต่รถซิ่งนะครับวันนี้มา test รถแบบ ผู้ชายอบอุ่นบ้างครับมาลองดูเดี๋ยวจะมีแบบเจาะลูกโป่งป่ะ มีเจาะลูกโป่งป่ะ
เฮ้ยอันนั้นมัน
ไม่มีนะไม่มีเจาะลูกโป่งแถบถอดเสื้อลูกโป่งไม่มีนะ
รายการนั้นพักไปแล้วครับ
ผมตามเข้ามาตลอดเลยนะ
รายการนั้นพักไปแล้วครับพักไปแล้วครับ
พักไปแล้วนะครับได้เสียงตอบรับดีมาก
เท่าที่ขับดูนะก็จะรู้สึกว่าตัวรถนี่เงียบครับเก็บเสียงดีแล้วก็ความรู้สึกของการโคลงเคลงน้อย นะฮะเพราะรถตู้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาไม่ค่อยดีเนี่ย มันจะเหมือนนั่งเรือจะรู้สึกว่ากดคันเร่งทีหน้าเชิดเบรกทีแบบมันก็จะทิ่มแบบดูโคลงเคลงโคลงเคลง
อืมนึกออกค่ะ
อันนี้มันจะค่อนข้างนิ่งนิดนึง
มันจะโยนนะอันนี้ข้างหลังถือว่าไม่โยนนะผมว่า
ใช่มันจะโยนโยนใช่ไหมอันนี้ก็จะลดอาการพวกนั้นลงไปเยอะ เพราะเห็นช่วงล่างหลังเนี่ยอ่านจากสเปคมาเป็นช่วงล่างหลังเป็น double wishbone นะซึ่งโตโยต้าแม่งเซ็ตช่วงล่างได้ค่อนข้างมีความเป็นเอกลักษณ์มากคือปกติช่วงล่างหน้าจะมี
ดี
double wishbone กันแต่นี่คือเขาใส่
อันนี้มีข้างหลังด้วย
double wishbone หลัง ใช่ครับ double wishbone มันดีอยู่แล้วมันทำให้ล้อมันตั้งฉากเกาะถนนอยู่ตลอดเวลา ก็ขับแล้วรู้สึกโอเคนะเป็นรถตู้ที่บอกตรงๆเลยว่าถ้าเครื่องยนต์ 2.5 ตัวนี้กดเร็วๆเนี่ย เร่งแซงเนี่ยก็ถือว่าช่วงล่างน่าจะเอาอยู่นี่นั่งกันมาเต็มคันเลย
แล้วอย่างพี่ลิงเป็นคนขับอะทัศนวิสัยมันแตกต่างจากคันอื่นไหมหรือมันก็ใกล้เคียงกันคะ
โอ้ถือว่าทัศนวิสัยดีนะเพราะว่าเนี่ย ตรงนี้สังเกตไหมครับเขามีช่องหน้าต่างสามเหลี่ยมด้วย
ค่ะ
มันทำให้เราพูดง่ายๆไม่มีจุดอับสายตา
อืม
นะมันก็ทำให้คนขับเนี่ยอย่างน้อยไอ้มุมแค่นี้แหละบอกว่าจำเป็นแค่ไหนจำเป็นมาก
ค่ะ
เป็นมาก
เวลาเราขับเข้าที่จอหรือที่แคบๆอะไรเงี้ยมันเป็นมุมที่ทำให้เราเห็นอะไรที่เขาเรียกว่ามันกว้างขวางขึ้นก็จะทำให้เราขับรถสบาย
มาก
ตัวนี้เนี่ยซันรูฟจะเป็นตัวแยกสองฝั่งนะครับปกติอาจจะเป็นหน้าหลัง อันนี้ก็คือจะวิ่งคู่
อืม
นะครับ จะทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่อึดอัดซันรูฟใครซันรูฟมันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของหน้าตานี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าพิเศษกว่าตัวเดิมก็คือว่ามันหล่อกว่าตรงที่ว่ามีชุดแต่ง Modellista มา พอมีชุดแต่งมีสเกิร์ตมาเนี่ยมันทำให้การขับขี่เนี่ย firm มากขึ้นดีมากขึ้น
อืม
นะครับ คือรถมันดูมี taste มากขึ้นต้องบอกอย่างนี้ก่อนคุณเอารถแบบแปลนๆมากับรถที่มันมีชุดแต่ง Modellista มาจากโรงงานเนี่ยความหล่อหล่อขึ้นเกิน 30% บอกได้เลย
อันนี้เบาะสามารถ memory ไว้ได้ไหมคะ
เมมคนขับได้ครับ
เนี่ยครับมี 3ตำแหน่ง
ไม่หมดแล้ว
3ตำแหน่งนะครับ
อยู่ตรงนี้เราปรับเท่าไหร่อะไรปุ๊บเรากด save ไว้ตำแหน่งหนึ่งอาจจะเป็นอย่างเงี้ยเราของเบอร์1เป็นของพี่เบอร์2เป็นของน้องอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ครับ เบอร์ 3ก็จะเป็นเด็กครับ
เย็นมาก
เบอร์2ก็จะเป็นกิ๊กเบอร์1ก็จะเป็นเมียครับ
แล้วพี่มีกี่เบอร์คะพี่ม่อน
เวลาลงรถปุ๊บต้องกลับไปกดเบอร์1ตลอด
คนละเบอร์ไปเลย
นักกลับดีครับ
ไม่งั้นพลาดนะคะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นพลาด
เดี๋ยวจับโบได้
คนรถเท่ากับคนรักครับ
ถือว่าเป็นคนช่างที่คู่ควร
โอ้โห
มาซิ่งกันนิดนึงนะไป
ได้ค่ะ
กดดู
ตอนนี้วิ่งใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณสัก120 103นะครับ
ครับตัวนี้กินเกียร์ Super CVT ด้วยก็คือจะเป็นเกียร์ที่เรียกว่าใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามา control ตัวเกียร์ทำให้เกียร์มันเปลี่ยนเกียร์ได้ฉลาดขึ้น
ครับ
แต่ขับ 130 ก็ยังไม่รู้สึกว่า 130 นะคะ มีความเร็วแต่ยังไม่รู้สึกว่าแบบว่าคือรถมันนิ่งมากอะ
ผมว่าออกแบบมาได้ดีนะคือด้วยรถตู้เนี่ยด้วยหน้าที่มันใหญ่ด้วยการปะทะของลมหลักของ aerodynamic เนี่ยพอวิ่งจากวิ่งเมื่อกี้วิ่งจาก200หน่อยๆวิ่งมา104เนี่ยแป๊บเดียวนะแล้วเสียงลมแทบจะไม่รู้สึกเลยนะผมว่าคือถ้าคุณเพลียๆมานู่นนั่นนี่หรือไปแบบเที่ยวเล้าไปเที่ยวอ่างมานะคุณนั่งหลังปุ๊บนะคุณร่วงเลยพอเจอแอร์เย็นๆบอกได้เลยแอร์โตโยต้ากับชั่วโมงนี้กับอุณหภูมิ 41 องศานะผมบอกได้เลยโคตรฟินอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเมาๆก็มีพิมพ์อ่ะ
อันนี้พูดถูกนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ที่บ้านเนี่ยจะมีรถพวกรถซิ่งรถอะไรรถ high performance อะไรก็ตามเนี่ยทุกบ้านมันต้องมีรถแบบนี้เพราะรถแบบนี้เนี่ยแหละเป็นรถที่แบบว่าผ่อนคลายมาก
รถที่แบบว่ามีคนขับให้นั่งสบายไปไหนก็ได้ทำงานก็ได้จะแวะไปนั่นไปนี่ก็ได้ดูไม่น่าสงสัยใช่ไหม
เดี๋ยวลองเปลี่ยนเลนดูนะฮะปึ๊บมาเราขอลองหน่อยฮะนั่งกันเยอะๆอย่างนี้ลองเปลี่ยนเลนดู ก็มีย้วยบ้าง เล็กน้อย
ไม่ถึงกับอ้วกค่ะเล็กน้อย
ไม่
ยังได้อยู่
ได้อยู่เพราะว่านิ่ง
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
โดนเบาะกระชากวิญญาณเลยครับ
ดูว่าหนูนั่ง
แอบเบอร์นิดนึงแอบเบอร์นิดนึง นี่คือวิญญาณมันตามมันตัวมาไม่ทันครับแต่ไม่เสียวนะบอกได้เลยว่าไม่เสียวแต่ว่าเมื่อกี้ยังพิมพ์อยู่ก็จะบอกว่าลูกค้าผมมามีคนหนึ่งใช้ S Class อยู่หัวหินแล้วก็วันนั้นไปเจอที่บูธเหมือนแบบไปดู Fortuner ดูนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยผมบิ้วว่าเป็น Alphard ทุกวันนี้3 ปีให้หลังทุกวันนี้นั่ง Alphard ไม่นั่ง S Class เลยเขาบอกว่ามันอเนกประสงค์คือคุณจะเอาสุนัขเอาหมาแมวขึ้นมานู่นนั่นนี่จะเอาเก้าอี้หลานเก้าอี้รถเข็นหลานขึ้นมาหรือแบบวันดีคืนดีเนี่ยมาจากหัวหินจะซื้อต้นไม้กลับเฮ้ย Alphard มันทำได้ทุกอย่างนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่ S Class มันได้หล่ออย่างเดียวและที่สำคัญคือมันเมื่อย คืออย่างผมเนี่ยมีคนรถอยู่พอมานั่งรถตู้แล้วว่าไม่อยากขับรถเองนะหนึ่งเรื่องที่จอดรถ สองในส่วนของความสะดวกสบายนะครับสามเมาแล้วขับชั่วโมงนี้บอกได้เลยครับมอบตัวกับ Alphard ดีกว่าครับสบายใจกว่ามอบตัวตำรวจ จริงๆนะครับ เจอด่านที่ปวดหัวนะครับชั่วโมงนี้ใช่ Alphard เนี่ยเป็นรถตู้ที่ราคาไม่ร่วงราคาไม่ตกนะบอกงี้ก่อน
ก็จริง
เป็นรถสามัญประจำบ้านอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
คุณจะ gen ไหน gen 20 gen 30 gen 40 ราคายังได้อยู่นะก็ณวันนี้ gen 20ผมขายไปก็อยู่มาสักล้านบวกลบ gen 30 ก็อยู่มาสัก2 ล้าน2 ล้าน 5เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่ารถที่มันแพงขึ้นเนี่ย Alphard คันเดิม3 ล้าน 5เปลี่ยนไปโตโยต้าหยุดผลิตไป1 ปีนะครับแล้วก็ตอนนี้เปิดตัวมา4,590,000ศูนย์เปิดตัวมา4 ล้านต้นต้องรอรถนานแต่เราเป็น grey market เนี่ยเรามีรถเลยนะครับ warranty 2 ปี 40,000 โลแล้วที่สำคัญเนี่ยรถที่มันเป็น gen เก่าๆเนี่ยราคามันขึ้นเพราะว่าตัวใหม่ราคามันแพงกว่ากันล้านหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยคนที่ใช้ Alphard บอกได้เลยครับกำไรใช้ กำไรใช้ไม่เจ็บตัวผมรับประกัน
ตอนนี้มีสีอะไรบ้างวะ
ตอนนี้มีขาวมีดำมีทองนะครับ
ขาวดำทอง
ผมขาย Alphard มาตั้งแต่ ADC เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะวันนี้ลูกค้าก็ยังใช้ Alphard ผมไม่เห็นรถคันไหนที่ว่าคว่ำ Alphard ได้นะนี่เราไม่นับ Lexus นะที่ราคาแพงกว่ากันเท่าตัว
อ่าค่ะ
แต่ถ้าเป็นผมนะผมจะซื้อซีรีส์5คันหนึ่งหรือซื้อ
ใช่
E-Class คันหนึ่งแล้วก็ซื้อ Alphard คันหนึ่งดูป๋ากว่าดู Lexus แน่นอน แต่ถ้าคนมองว่าเฮ้ยเรามีรถแบบรถทั่วไปใช้อยู่รถซีดานใช้อยู่ MPV ใช้อยู่ทำไมคนถึงชอบใช้ Alphard
ค่ะ
เชิญที่ OSK นะพบผมได้ทุกวันนะครับมาลองดูนะครับมีรถคันนี้อยากเปลี่ยนเป็น Alphard ตีราคาให้หน่อยอยากได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เชิญ
สูงด้วยนะ
ให้ราคาสูงนะครับสู้ราคาอยู่แล้วตรงไหนมารถเก่าคุณได้เท่าไหร่รถใหม่เท่าไหร่หน้าที่ผมคือมีหน้าที่ทำรถเก่าให้คุณราคาสูงสุดและรถใหม่ทำราคาต่ำสุดนะครับเรามาคุยกันดูวันนี้เป็นเกียรติมาก
ได้ โอเค เดี๋ยวหนูลงเดี๋ยวหนูลงนี่เดี๋ยวเราคุย
ขายเลย
เออ
ราคารถกันเลยค่ะ
พี่ม่อนค่ะแล้วรถ
ไม่ผมไม่ต้องพูดอะไรเลยเนี่ย
คืออย่างนี้คือถามว่าเราไม่ได้ขายถูกสุดต้องบอกอย่างนี้ก่อนเราขายตามคุณภาพ
ค่ะ
ด้วยชื่อเสียงของเราเนี่ยเราเปิดมานานนะครับแล้วสิ่งที่เราเหนือกว่าเจ้าอื่นคือในส่วนของ service เรามีพนักงานไปรับส่งให้ถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหรือลูกค้าบางคนอยู่ภูเก็ตลูกค้าอยู่บางคนอยู่หัวหินนู่นนั่นนี่แจ้งมานะครับเดี๋ยวผมส่งพนักงานไปให้ไม่มีอะไรยากครับคุณจ่ายตังค์ที่เหลือเราดูแลให้บอกงี้ก่อน
สาย ดูทางนะครับ
ดูค่ะดูค่ะดูทาง
นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้เงิน
ค่ะ
แล้วก็ซื้อความสุขสบายผมว่าวันวันหนึ่งอ่ะเราหาเงินได้มากกว่าที่เราจะใช้จ่ายในส่วนของการดูแล คุณภาพชีวิตของเรามากกว่านะครับเติมน้ำมัน500ขึ้นทางด่วน1,100ไหมครับคุณลิงผมนี่ประทับใจเขาจริงๆครับผม
กระเป๋าตังค์เขามีแต่แบงค์พัน
นี่ทำเล่นไปไม่ต้องทอน เฮ้ยไม่ถ่ายคลิปถ่ายคลิป โอ้ดับไหนแล้ว
น้องเอา double cheese 2ครับแล้วก็เป็นไฟรายด้วย
เออ
ไม่ได้ไม่ใช่แบงค์นะ
ไก่ทอดแม็กเอาอะไรอีกไหม
ไก่ทอด
ไปค่ะ
อ๋อโอเคไปครับ
โอเค
คุณลิงแล้วเมื่อกี้ที่คุณลิง ขับเปลี่ยนเลนกระทันหันอะไรเงี้ย
ครับ
มันสมรรถนะเป็นไงบ้างครับตามที่แบบ
ก็จริงๆนะรถตู้โดยส่วนใหญ่แล้วมันต้องโค้งกันบ้างแหละครับแต่ตัวนี้มันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเครับได้ครับ
รู้สึก คือมันกลับมาไวเนาะมันไม่
เพราะว่าเท่าที่อ่านจากสเปคอีกเขายังบอกว่ารุ่นนี้มันจะเตี้ยลงกว่าเดิมประมาณ1เซนถึง 1.5 เซน
ค่ะ
เพื่อเพิ่ม handling ก็คือเนี่ยการบังคับควบคุมที่มันจะโคลงตัวน้อยลงคือเซตให้มันดูแบบต่ำกว่าเดิมเตี้ยกว่าเดิมนิดนึงในเรื่องของการเซตช่วงล่าง
อืม
นั่นแหละก็รู้สึกว่ายังไม่ทันต้องไป modify อะไรเพิ่มเติมหรือไปปรับแต่งเรื่องโช้คอัพสปริงอะไรก็ถือว่าเป็นรถที่
ถือว่าเดิมๆเอาอยู่ไหมครับคุณลิง
ได้นะผมว่าเอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่นะ
อย่างนี้ผมเรียนอย่างนี้ด้วยประสบการณ์ที่ผมขายรถตู้มา10
ครับ
กว่าปีนะมันก็จะมีลูกค้าประเภทหนึ่งแล้วกันที่แบบว่าคุณม่อนรถตู้ไม่เคยนั่งหนึ่งขับยาก
ค่ะ
สองนั่งยาก ไอ้ขับยากเนี่ยผมเถียงแต่นั่งยากเนี่ยผมไม่เถียงบางคนเนี่ยบอกว่าขับรถเล็กๆมานู่นนั่นนี่แต่ถ้าบางคนที่เคยขับแล้วเนี่ยเคยซื้อรถให้ภรรยาขับแล้วเนี่ยเขาชอบนะเพราะว่าด้วย vision การมองเห็นหรือว่าด้วยอายุที่เราแบบ40กว่า50กว่าแล้วเนี่ยการนั่งมันเหมือนนั่งเก้าอี้อ่ะมันนั่งสะดวกสบายกว่าแล้วรถมันขับง่ายเพราะว่าด้วยการที่มันมี vision ที่มันสูงกว่าคันอื่นเนี่ยเวลารถมีอุบัติเหตุข้างหน้าเนี่ยเรามองเห็นแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างที่คุณลิงแจ้งเนี่ยก่อนหน้านี้บางคนนั่งรถตู้แล้วโคลงถึงกับอาเจียนก็มีนะเพราะว่า มันดิ้นต้องบอกอย่างนี้ก่อนมันดิ้นมันไม่เหมือนรถเก๋งเพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมันอยู่ต่างกันเยอะ แต่ว่าคันนี้มันโดนโหลดลงมาแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่คุณลิงเปลี่ยนเลนกระทันหันเมื่อกี้เนี่ยผม คิดว่าคันนี้ทำได้ดีกว่าคันเดิมเยอะอย่างคันเดิมเนี่ยผมหมดโช้คไปเป็นแสนเหมือนกันนะในการเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แต่ว่าคันนี้รู้สึกได้เลยว่าแบบว่า เกาะถนนแล้วดี
พัก
พักน่องพักน่องใช่ครับคนไหนที่เคยนั่งเครื่องบินแบบ business first class แล้วอะคือจะมีที่พักน่องด้วยเวลาเราแบบผ่อนคลายนั่งทางยาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เมื่อย
ลองนั่งลองเอนหลัง
นวด
ลอง
นี่มีแบบว่านวดข้างหลังด้วยนะคะ
นวดข้างหลังเหรอครับ
พี่เขา
นั่นมือพี่พงเปล่า
ใช่หรือเปล่า
แอบมานวดน้องหรือเปล่า
อ๋อมืออยู่นี่ครับมืออยู่นี่ อันนี้เป็นไงบ้างครับไอ้เบาะเดี๋ยวเรานั่งเรารู้สึกยังไงบ้างครับ ตรงตัวเบาะตัวเนี้ยครับ
หนูชอบอะไรตรงนี้รู้ไหม
ตรงหมอนเนี่ยเนาะ
ข้างใช่เพราะว่าเวลาแบบหลับเนี้ยมันก็คือแบบหัวเราก็ยังแบบสามารถหยุด
มันรับคอรับศีรษะได้ดีเนาะ
แต่พี่ชอบที่มีหนูสองคนมากกว่า
君の虜になってしまえばきっと
มีพี่ลิงคนเดียวนะ มันดูไม่เหงา
สนใจนวดแบบอัตโนมือ
เออใช่
ทีนี้หนูอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันหน้าจอนี้มันรองรับอะไรได้บ้าง
พวก Apple CarPlay
Apple CarPlay Android ทั่วไป
ได้นะครับ
ตัวนี้มันเป็นจอจาก Lexus มาใช่ไหมครับคุณลิงก็จะเป็น built-in มาเลยนะครับ ปกติเนี่ยตัวเดิมก็จะเป็นจอแล้วแต่เราจะใส่ JVC Pioneer Alpine นะครับ แล้วก็จะมีจอกลางให้วันละ 10 นิ้ว แต่ว่าผมว่าระยะเนี้ยดูแค่จอเนี้ยกำลังดี เพราะว่าคือจอถ้าเกิดว่าคุณจะเอา option บางคนแบบโอ้ขอ 15 นิ้วได้ไหมพอฝังเข้าไปปุ๊บอะคุณมาเปิดช่วงกลางตรงซันรูฟเนี่ยมันทำให้แสงจ้าเข้าตา แต่ระยะเนี้ยผมว่าระยะดู
ค่ะ
แล้วก็พอดีกับกรอบสายตาของเราด้วยเหมือนเราดูโรงหนังอะครับพอดีกับกรอบสายตาของเราด้วยพอด้านน่ะมันดูว่าเก็บไม่หมดแล้วแสงมันจ้าพออยู่ในรถเนี่ยมันกวนสายตาเกินไป
คือจอมันดูได้จนถึงแถว3เลยนะผมนั่งอยู่แถว3เนี่ยนั่งแบบพิงอย่างเงี้ยมองเห็นจอแบบชัดเลยอ่ะ
ของเราครบวงจรเลยในส่วนของซื้อรถขายรถซื้อทะเบียนขายทะเบียน ซื้อเบอร์มือถือนะครับ
เนี่ยบางคนเขาชอบเต็มๆเต็มๆ
นี่เลย
เลขด้วยทั้ง
ใช่
มา option มาเต็มเลขมงคลมาเต็ม ที่นี่ก็คือแบบว่า
ใช่อย่างตัวนี้เนี่ยอย่างตัวนี้พานไข่โฟ8นะครับโทรมาวันนี้บอกได้เลยว่ามีราคาพิเศษสำหรับ แฟนคลับของโชคดีทะเบียน แล้วก็แฟนคลับของ FOC ของคุณลิงเองนะครับ ใบนี้เราภูมิใจนำเสนอเป็น 48 42 แต้มนะครับพานแทนด้วย 8 นะครับ ไข่แทนด้วย 2 นะครับ เป็น 10 10บวก8 4 3 2 ก็ด้านหลังอีก 32 ก็เป็น 42 แต้มนะครับ คนไหนที่ขับรถแล้วอยากมีเสน่ห์นะครับ อยากมีศิลปะการพูดคุยพบปะเจรจานู่นนั่นนี่ไปนี่เลยครับพานไข่โฟ8นะครับ เลขพร้อมส่งฟรีค่าสลับดูแลท่านถึงหน้าบ้านที่โชคดีทะเบียนครับผม
สุดยอดมาก
แล้วก็สำหรับบางคนไม่ชอบแบบเต็มเกินไปอยากแบบว่า clean clean นะครับใบนี้เลขเท่ๆเลข7นะ
ครับช้างจุฬา7นะครับ ใบนี้ผลรวมดี 14 แต้มนะครับ บอกแล้วโชคดีทะเบียนชื่อนี้มีแต่ของดีๆให้คุณนะครับ ช้างแทนด้วย 2 จุฬาแทนด้วย 5 7บวก7เป็น 14 แต้มนะครับ ผลรวมดีนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ มีแฟนแมนยูเบคแฮมราคาพิเศษเลยครับ เลข7นะครับ ติดต่อมอนโชคดีทะเบียนได้เลยครับ ไม่ใช่เด็กผีแต่ว่า7นี่ชอบ นะครับ เรียกว่า born to be แล้วกันครับสำหรับแมนเชสเตอร์นะครับ ช้างจุฬา7นะครับ2ล้านหน่อยๆ ลองดูครับ เดี๋ยวผมดูราคาพิเศษให้
แล้วก็สำหรับปีนี้ปีมังกรไม้นะครับ เลขมาแรงที่คุย กับคุณแมนการินไว้นะครับ เลข 5 4 5 6นะครับ เรามีเลขเรียงนะครับ เรามีเลขเรียงใบนี้นะครับผม
ครับสำหรับคนที่ดู EP ที่แล้วนะครับ ก็เป็นเกียรติจริงๆนะครับสำหรับปีมังกรปีนี้นะครับ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นมังกรทองไม่ใช่นะครับเป็นมังกรไม้นะครับ ก็ย้อนกลับไปดู EP เดิมได้ท่านใดที่มีรถอยู่มีบ้านอยู่ มีที่ทำงานอยู่ มีโต๊ะทำงานอยู่ก็เอาพวกสีแดงสีส้มอะไรมาแปะไว้นะครับสำหรับปีนี้เป็นปีมังกรไม้นะครับ ไม้ที่ออกเฉดๆแบบแดงๆส้มๆดีแน่นอนนะครับ แล้วณวันนี้เนี่ยคลังจุฬา456 ป้ายมังกรทองนะครับ ดียังไงป้ายนี้สามารถเป็นป้ายได้ 3 สีก็คือส่วนของขาวดำชมพูม่วงกราฟิก แล้วก็ป้ายทองนะครับดังนั้นคลังจุฬา456รวม 23 แต้มนะครับ สวยสุดๆนะครับ ใบนี้มีราคาพิเศษให้สำหรับ FC นะครับ ยังไงลองโทรมาก่อนนะครับรูดการ์ดไม่มีชาร์จคลังจุฬา456 ใครไม่มีเรามีที่โชคดีทะเบียนครับผม
สุดยอดมาก
สุดยอดรถเท่ป้ายก็ต้องได้
ครับ
ใช่ คืออย่างนี้ครับ เหมือนผู้หญิงอะครับ ผู้หญิงสวยกระเป๋าต้องหรูด้วย ถูกไหมไปหิ้วโค้ทก็จะดู drop ๆหน่อย แต่ถ้าหิ้ว Hermès ดูชาแนลบอกได้คำเดียวผู้ชายมีเคลิ้มอ่ะใช่ไหมครับ วางตรงไหนก็ดูดีมั่นใจใช่ไหมรถก็เหมือนกัน
สวย
รถก็เหมือนกัน
สวยอีก
ครับ
แล้วก็ถือชาแนลอีกจบเลย
จบเลยใช่ครับ
ครบเลย
ใช่ครับ
ครบจบทุกเรื่องเรื่องเสียตังค์ครับ
อืม
เรื่องเสียตังค์ถามคุณม่อนได้
ใช่ครับไม่รอแต่โอนไวครับผม
เปิดระบบ Adaptive Cruise Control คันนี้มาพร้อมกับออปชั่นครบคันนะครับ ตอนนี้รถขับเอง
รถขับเอง
นี่เบรกเองด้วยนี่ไม่ได้ทำเลย
โอ้
ใช้ดีจริง ๆ นะ เพราะว่าอย่างที่คุณลิงบอกคือสิ่งที่อย่างเงี้ยมันไม่เมื่อยหรอก เพราะว่ามันมีการปรับตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งทางไกล เช่นไปเชียงใหม่ไปพัทยาไปภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ Cruise Control ควบคู่กับ Distronic ก็คือตัวกะระยะด้านหน้า เช่น ดึงห่างไว้ 3 เมตร 5 เมตร 7 เมตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไต่ระดับความเร็วเดิม เช่น 120 140นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคันหน้าเบรกเราเบรกด้วย พอเสร็จปุ๊บมันจะปรับให้ห่างเท่าเดิม แล้วก็ให้เร่งกลับมาเท่าเดิมนะครับ
ค่ะ
สบายจริงเพราะว่าบางทีเหยียบนานๆก็เมื่อยเหมือนกันนะตะคริวจะขึ้นเหมือนกันนะผมว่า อันนี้รุ่นใหม่ตัว Z40 นะก็คือขับเอง มีรุ่นใหม่ 50 ผ่อนเองด้วย
ผ่อนเอง
คือแม่งดาวเองผ่อนเองอะเราขับอย่างเดียว
โอ้ดับน่าจะมีนะแต่ผมยังไม่ได้ตั้งเพราะตรงนี้น่าจะมี head up display
ก็จะเป็นตัวเรือนไมล์ที่อยู่บนกระจกเป็น Head Up Display นะครับเวลาเราวิ่งเนี่ยเราไม่ต้องเหลือบตาดูที่คอนโซลนะครับดูที่แดชบอร์ดแล้วก็ดูที่กระจกได้เลยว่าเราวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ Alphard ตัว Z40 เนี่ยก็ได้ลอง test drive ไปแล้วนะครับแล้วก็ผม ในฐานะคนนั่งกลางแล้วกันเนาะเพราะตัวใหญ่ก็เป็นที่นั่งประจำอยู่แล้วก็ ถ้ามีเบอร์ 10 ผมให้เบอร์ 9 นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนก็จะมีลูกค้าผมหลายคนเหมือนกันที่จองเข้ามาก็คือจะย้อนแย้งกันหน่อยคุณม่อนถ้า30ได้ไหม3 ล้านกว่าบาท3 ล้าน 4 3 ล้าน 5 3 ล้าน 7กับบางคนบอกว่าคุณม่อน40เลยไหม body ใหม่ new ใหม่ๆเลยขับไปอีก5ปี10ปีเพราะว่ารถคันหนึ่งเนี่ยมันเปลี่ยนประมาณ gen หนึ่งก็ประมาณสัก2ปีครึ่ง3ปีแล้วก็ change ประมาณ5ปี body หนึ่งประมาณสัก10ปีไอ้ body เลยก็อยู่มาสัก8-9ปีประมาณนี้แต่ว่าผมว่าคันนี้เนี่ยนั่งสบายแล้วก็ที่ชอบกว่าช่วงล่างคือการเก็บเสียงของห้องโดยสารแล้วก็อัตราการเร่งนะครับเพราะว่า คือคุณลิงก์ขับรถได้ไม่นิ่มอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของ รถที่ขับโยนโยนอะไรอย่างเงี้ยรถตู้ที่บางคนที่บอกว่ากลัวจะมีปัญหาในการที่ไม่เคยนั่งรถตู้แล้วเพิ่มจากเดิม1 ล้านบาทผมว่าคุ้มแล้วคนที่ใช้ก็จะใช้ซ้ำแล้วก็ใช้เรื่อยๆผมว่าณวันนี้Alphard ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะด้วย สมรรถนะคุณภาพราคาการขายต่อการ service ความจุกจิกเวลาวิ่งไปแสนโล200,000โล300,000โลลูกค้าผมเคยวิ่งถึง420,000โลเชื่อปะรถ service ตามระยะทางเลยไม่มีงองแงเลยนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนณวันนี้ผมว่า Alphard คิดได้ดั่งใจอย่างนี้แล้วกันด้วยราคาที่ขยับขึ้นมา 35% กับสิ่งที่คุณลิงก์ขับวันนี้ผม happy นะครับอันนี้คือไม่ได้อวยรถตัวเองนะไม่ได้อวยรถของบริษัทนะเพราะงั้นเนี่ยลองมาลองคุยกันดูมาลองหาข้อมูลดูว่าณวันนี้รู้สึก body 30แทบจะไม่มีส่งนะครับต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนแล้วก็ราคาตอนนี้ราคาเต็นท์ดีดอยู่มาสัก2 ล้าน 5 2 ล้าน 7บวกลบถ้าเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วราคาขายต่อได้ดีกว่าแล้วระหว่างทางคุณไม่ต้อง maintenance คุณซื้อรถให้ หมาม้าใช้ซื้อรถให้แบบให้อากงอาม่าใช้ซื้อรถให้ลูกให้เมียใช้แล้วรถใหม่ต้นรุ่นขับไปเลย200,000โล300,000โลรถไม่มีปัญหาผมว่าตอบโจทย์นะครับแล้วก็ราคาขายขายง่ายขายคล่องทุกเต็นท์มีแล้วก็มีไม่นานเพราะว่าขายปุ๊บเนี่ยราคาดี รับได้ก็คือขายต่อได้ไม่เจ็บตัวนะครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณม่อนจบเลยครับ
ครับผมก็ขอบคุณคุณลิงก์ FOC นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองท่านนะครับ
ครับผม ยินดีครับ
เพิ่งจบจากมอเตอร์โชว์มาร้อนๆก็ให้มาช่วยงานก็มากันเลยขอบคุณมากขอบคุณจากใจทุกคนนะครับวันนี้ก็สำหรับ Alphard EP นี้ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่อยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลยคอมเมนต์มาได้เลยหรือว่า inbox มาได้เลยนะครับ
รถนี่พร้อมส่งมอบเลยไหมครับ
รถพร้อมส่งมอบเลยนะครับขาวดำทองนะครับลองดูได้ราคาที่ไหน
ว้าว
ได้ของแถมตรงไหนได้แคมเปญไหนมานะครับเราพร้อมสู้ทุกราคานะครับโทรหาม่อนโชคดีทะเบียนได้เลยนะครับฝากคุณลิงก์
ครับผม
FOC ไว้ด้วยและฝากน้องๆพริตตี้ทั้งสองคนไว้ด้วยนะครับผลงานก็มีมาให้ชมตลอดนะครับแล้วก็โชคดีทะเบียนนะครับกับผมม่อนนะครับท่านใดที่สนใจในส่วนของรถสนใจของทะเบียนเบอร์โทรทะเบียนมอเตอร์ไซค์นะครับประกันได้หมดเลยนะครับติดต่อได้ตามด้านล่างที่ขึ้นไว้นี้นะครับสำหรับ EP นี้เราขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับการ
ครับผม
ติดตามในวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
โชคดีทะเบียน เลขที่ใช่กับป้ายที่ชอบ